มาตรงนี้
หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์
ในปี 2565 ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับมีโอกาสขยับขยายมีโอกาสเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่ดีมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดี ที่ทำให้ชีวิตมีความสงบร่มเย็นมีการขยับขยายเข้าไปสู่สิ่งที่ดี นะครับการดำเนินไปแห่งชีวิตสภาพแวดล้อมในชีวิตมีมุมที่จะเจอสิ่งที่ดีมีเรื่องราวดีๆเชิงบวกเข้ามาสู่วิถีของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับจะได้รับแรงเอื้อมของดาวพฤหัสบดีที่เข้ามาโจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของตนนะครับนะก็คือในปีนี้เป็นปีที่ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยนะครับนะมีโอกาสที่จะมีการขยับขยายต่างๆในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับจะเป็นจังหวะที่การงานเติบโตการงานขยายการงานแผ่ขยายการงานมั่นคงการงานก้าวหน้าได้โอกาสจากผู้ใหญ่ได้โอกาสที่ดีนะครับเจ้านายอำนวยโชคอำนวยผลนะครับมีคอนเน็กมีเครือข่ายที่แนบแน่นอันเนื่องมาจากงานการดีลงานการทำอะไรต่างๆเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลเกิดผลประโยชน์เข้าตกเข้ามาสู่ตัวคุณ การมีบัณฑิตเข้ามาอยู่ในสภาพแวดล้อมทางการทำงานการมีผู้รู้เข้ามาอยู่แนบชิดแนบใกล้เกิดสิ่งที่ดี มากเลยทีเดียวนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับพยายามผลักดันตัวเองเข้าไปสู่สภาพแวดล้อมที่ดีเลือกคบคนเลือกคบบัณฑิตจะเกิดสิ่งที่ดีนำพาสิ่งที่ดีตามมานะครับคือเป็นช่วงจังหวะดวงดาวได้รับแรงเอื้อมบวกคุณนำพาตัวเองเข้าไปสู่สิ่งบวกพาตัวเองจูงจิตใจตัวเองเข้าไปสู่แรงเสริมบวกนะครับก็จะเกิดสิ่งบวกเกิดขึ้นทันตานะครับความเจริญงอกงามในตั้งแต่ในวิถีจิตใจ เข้าไปสู่สิ่งต่างๆนะครับก็จะมีเข้ามานะครับต้องบอกว่าในปีนี้เป็นปีที่ดีมากในรอบ 12 ปีเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับถ้าปีนี้ไม่ดีนะคุณจะรออีกหลายปีนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไปเร่งก่อโอกาสหากคุณได้ฟังคลิปนี้นะครับคุณได้รู้ล่วงหน้าก่อนใครเดี๋ยวมันจะสายเกินไปมันจะ คือโอกาสนะครับบางทีมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับหมายถึงว่า ในปีนี้คุณมีโอกาสนิดเดียวคุณก็มองเห็นช่องทางในการสร้างนะครับเป็นช่วงจังหวะที่การก่อร่างสร้างกิจกรรมใดๆมันเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมดวงชะตาเข้าไปสู่โหมดที่ดี ท่านใดอยู่ในกลุ่มงานเหล่านี้คือจริงๆอะทุกกลุ่มงานทุกวงงานเกิดเมถุนเนี่ยมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในวงงานมากนะในปีนี้หมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้รับชื่อเสียงทางการงานการงานคุณถูกยอมรับจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้เครดิตให้ความไว้วางใจ แต่ว่าปีนี้คุณทำงานสายใดมันเกิดความน่าเชื่อถือ มากกว่าปกติ งานใดที่เป็นของคุณคุณจะได้สานต่อทำต่อมีการต่อยอดมีการขยายนะครับแผ่ขยายออกไปแต่ท่านใดที่ทำงานประจำ มันก็แปลว่างานคุณมันเติบโตถูกโปรโมทในขั้นได้ตำแหน่งได้สร้างผลงานให้เข้าตาผู้ใหญ่นะครับก็จะมีโอกาสที่ดีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นจังหวะดวงชะตาที่ดีมากนะครับชาวราศีเมถุนบางท่านเป๋ๆหน่อยนะครับแต่ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ดีมากในรอบ12 ปีไปเอา โอกาสตรงนี้ นะไปสร้างสรรค์ชีวิตนะก่อให้เกิดรางวัลชีวิต สร้างสิ่งต่างๆนะครับให้โลกรู้นะครับนะนี่คือตัวคุณนี่คือกายคุณนี่คือตัวคุณนี่คือสังขารของคุณจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นกับครรลองของดวงชะตาเป็นจังหวะลีลาชีวิตที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีโอกาสที่ดีแน่นอนนะครับ ดาวยังกระตุ้นไปอีกอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์ให้มีความโชคดีต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก นะครับมันหมายถึงว่าโอกาสพบรักเจอความรักความแนบแน่นกลมเกลียวอันเนื่องมาจากความรักขั้นใดขาดคู่ไม่มีคู่มีโอกาสเจอใครบางคนเข้ามาที่สร้างผลบุญไว้ตั้งแต่อดีตชาติ เข้ามาเจอกันแล้วร่วมก่อร่วมสร้างเกิดงานเกิดโปรเจกต์เกิดสิ่งต่างๆร่วมกันนะครับบางท่านเกิดงานร่วมกับคู่บางท่านได้หุ้นส่วนใหม่ทางการงานบางท่านเกิดงานแล้วมีหุ้นส่วนมีเพื่อนร่วมงาน connect ต่างๆเข้ามาเกื้อกูลผลักดันให้งานก่อเกิดความเจริญรุ่งเรือง นะครับ การงานถูกชักจูงไปในทางที่ดีดาวขับเคลื่อนให้วิถีชีวิตเกิดสิ่งดีๆเกิดเรื่องราวที่ดีต่างๆทางการงานเข้ามาการงานหยิบจับสิ่งใดมันถูกต้องมันคิดถูกวางแผนถูกนะครับฉะนั้นแล้วคุณจะรอช้าใดๆนะครับช่วงนี้ ไปพัฒนาสิ่งที่ทำไปสร้างสรรค์โอกาสให้ตัวเองล่อสิ่งต่างๆเข้ามา เชิงบวกๆนะครับสิ่งใดที่เป็นสิ่งบวกๆจุดประกายเป็นจุดเล็กๆรวมกันเป็นจุดใหญ่ๆแน่นอนในปีนี้ เพียงผลักดันล่อวิถีเชิงบวกคิดเชิงบวกวางแผนเชิงบวกไม่ต้องไปสนใจผู้ใด สนใจตัวเองถ้าตัวเองดีก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ดาวกระตุ้นให้คุณเนี่ยมันเกิดสิ่งที่ดีบางท่านได้กิจการได้สถานที่ประกอบการ เกิดขึ้นเลยนะในปีนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับจะได้ connection ใหม่เครือข่ายใหม่ กลุ่มคนใหม่ๆที่ไม่เคยติดต่อกลุ่มคนที่มีองค์ความรู้อยู่ในสภาวะแบบหนึ่งคุณมีโอกาสได้ไปเจอเขามีการอำนวยโชคตรงนี้เข้ามา เป็นจังหวะที่ดวงชะตานั้นนะครับจะมีโอกาสที่ดีแน่นอนนะครับไม่ว่าคุณหยิบจับทำสิ่งใดปีนี้ผมต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีกับคุณมากเลยทีเดียว ดาวบอกว่าคุณจะอ้วนขึ้นคุณจะกินข้าวอร่อยมากขึ้น นะครับคุณจะ มีสิ่งต่างๆที่เป็นบวกๆนะครับเข้ามาสู่วิถีนะครับพยายามผลักดันตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับให้เกิดแรงบวกแรงกระเพื่อมต่างๆที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตานะคิดบวกสร้างสรรค์สิ่งบวกๆสร้างแรงกระตุ้นเชิงบวกให้เกิดขึ้นกับดวงชะตาเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมถุน ที่รอการปั๊มบุตรจะได้บุตรนะครับท่านใดที่ไม่มีบุตรก็จะได้บุตร นะครับหรือว่ากำลังปั๊มบุตรจะได้แต่ถ้ามันปั๊มก็ระวังการตั้งท้องเกิดขึ้นท่านใดที่แบบโสดมายาวนานปีนี้แหละพบรักเจอคู่ท่านใดที่คบหายาวนานมันมีโอกาสลงตัวลงล็อก นะครับหรือท่านใดที่แบบคาราคาซังเลิกไม่เลิกปีนี้แหละเลิกเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเก่านะครับเป็นปีที่ดีที่จะล่อสิ่งดีๆล่อโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา แต่ดวงเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเงิน เป็นจังหวะดวงดาวที่ต้องบอกว่านะครับ ช่วง 8 เมษายนจนถึงปลายปีเป็นช่วงที่การเงินคุณมีโอกาสหยิบจับเงินก้อน นะครับมีโอกาสได้เงินต่างๆเข้ามาแต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสมีภาระรับผิดชอบทางการเงินที่มากขึ้นมีโอกาสมีความรับผิดชอบต่างๆมีภาระต่างๆที่ต้องจ่ายมากขึ้นหรือมีโอกาสสร้างหนี้ก้อนใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะแบบ มีรายจ่ายปริมาณมากๆนะครับเกิดขึ้นกับคันลองของดวงชะตาฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนผมต้องบอกคุณว่า นะครับปีนี้ เป็นปีที่ดีกับคุณมากเลยทีเดียวให้คุณไปสร้างสรรค์โอกาสสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับดวงชะตานะครับนะก็ต้องบอกว่าปีนี้มันเป็นปีที่นิติกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคู่ต่างๆคุณจะดีมากคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา บางท่านได้คู่หุ้นส่วนใหม่ได้โอกาสที่ดีจากเขานะครับและได้ผลประโยชน์ต่างๆเข้ามานะครับได้ลาภผลต่างๆเกี่ยวกับการงานนะครับนะมีสิ่งต่างๆที่ดีเกิดขึ้นนะครับถ้างานไหนไม่ใช่มันก็เลิกยกเลิกมันก็เกิดงานใหม่ท่านใดรอการสอบบรรจุรอขั้นรอตำแหน่งรอโอกาสต่างๆตรงนี้ปีนี้ได้ถ้าสอบอันไหนไม่ได้มันแปลว่าไม่ใช่ของเรานะ ถ้าสอบติดเป็นตัวสำรอง ดึงตัวนะครับในปีนี้เป็นปีที่ดี มากชาวลัคนาราศีเมถุน ฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมก็พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ดวงพิชัยสงครามคืออะไรหลายท่านคงอยากล่วงรู้นะครับคุณต้องเชื่อผมนะถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณจะไปเชื่อใครนะครับไม่ใช่คุณไป search ตามอินเทอร์เน็ตหรือคุณไป search ดูตรงนู้นตรงนี้นะครับผมเป็นคนศึกษาศาสตร์ด้านนี้มาตั้งแต่เด็กผมศึกษางานวิจัยต่างๆมาหลากหลายทุกแขนงด้วยนะครับผมเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์หลากหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับผมก็ศึกษาหมดนะครับแล้วก็เป็นศาสตร์การพยากรณ์ต่างๆผมก็มีความรู้มาค่อนข้างเยอะนะครับนะคือบางท่านเนี่ยก็รู้ประวัติผมแล้วแหละนะครับจริงๆอ่ะผมจบวิศวกรรมศาสตร์ผมเป็นวิศวกรนะครับบริษัทบรรจุภัณฑ์ระดับต้นๆของประเทศมาก่อนด้วยนะครับทำงานด้านการออกแบบการทดลองนะครับเป็นแนวสถิติชั้นสูงนะครับแก้ปัญหาโรงงานนะครับสร้างตัวแบบเชิงคณิตศาสตร์อธิบายต่างๆเป็นทั้งข้าราชการครูด้วยนะครับนะประสบการณ์ทำงานเนี่ยก็คือได้ทั้งรางวัลด้านนวัตกรรมระดับประเทศจากสวท.ด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าให้คุณงมงายนะครับผมเล่าให้ฟังว่าอย่างผมเนี่ยมาสายสถิติมาสายนวัตกรรมผมยังศึกษาด้านนี้เลยเพราะว่าหลักวิชานี้เป็นหลักวิชาจริงนะครับเป็นหลักดาราศาสตร์นะครับ นะซึ่งเป็นดาราศาสตร์เชิงดูชีวิตคนนะครับแต่ผมศึกษามาตั้งแต่เด็กอายุ12แล้วฉะนั้นแล้วคุณเชื่อข้อมูลที่ผมป้อนให้คุณได้เลยนะครับนะไม่มีผิดนะครับนะแต่ผมศึกษามางานวิจัยหลักไม่ใช่ว่าไป search ดูตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้อ่านตรงนู้นตรงนี้คือเชื่อผมได้เลยผมศึกษาศาสตร์การทำนายมา20 ปี นะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็มาทำด้านนี้เพราะใจรัก นะครับเพราะใจรักเพราะชอบศาสตร์ด้านนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับเริ่มทายดวงตั้งแต่อยู่ม.4 นะดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็คือการเอาดวงชะตาเราอันนี้ผมกำลังจะแฟนคลับให้เขียนให้ก็เลยเขียนมานะครับนะท่านใดที่สนใจก็ทักแอดมินไปนะครับเนี่ยก็คือกำลังจะส่งไป2ดวงเลยวันนี้ ดวงพิชัยสงครามคือเอาดวงชะตาเรานะครับเอาดวงชะตาเรานะครับก็คือเอาวันเดือนปีเกิดของเรานั่นแหละนะครับมาผูกดวงชะตานะครับเอามาเขียน ว่าดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสรูปดวงเรานั่นแหละนะครับว่าอยู่ราศีใดนะครับเอามาผูกรูปร่างเป็นจักรราศีนะครับในตำแหน่งของพระเคราะห์ต่างๆนะครับเข้ามานะครับแล้วก็หาจุดเกิดจุดลัคนาว่าลัคนาอยู่ตำแหน่งใดด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเขียนรูปดวงเป็นตัวแทนของเราแล้วนะครับ นะเราก็เอา เป็นเขียนอุ้มด้วยอันนี้คือผมเขียนเองผมใช้ หมึกดำเขียนเลยนะ เขียนบนกระดาษนะครับแล้วก็มีใส่กรอบให้ด้วยนะครับสวยๆนะติดผนังได้ตั้งโต๊ะได้ นะครับแล้วก็เอาคาถาอิติปิโสตามะหรืออิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยล้อมรอบดวงอีกทีนะครับนะซึ่งเป็นยันโบราณนะโบราณเขาทำเพื่ออุ้มดวง เขาอุ้มดวงกันภัยทุกทิศนะครับกันภัยกันอันตรายเสริมอำนาจบารมีนะครับก็จะมีงานวิจัยมีตำราโบราณหลายอย่างนะครับก็คือเขียนประวัติถึงดวงวิชัยสงครามไว้หลากหลายว่าผู้ใดที่สวดบูชาอย่างเคร่งครัดดวงชะตาตัวเองนะครับก็จะได้ทั้งมหาลาภนะครับนั่นหมายถึงว่าจะได้ทั้ง การ ชื่อเสียงเงินทองนะครับก็คือเสริมทุกด้านนะครับมหาลาภมหาอุด อันภัยทุกทิศนะครับ ชื่อเสียงอำนาจบารมีนะครับทุกด้าน นะการเงินความรักนะครับเพราะว่ายันเนี่ยเบ็ดเสร็จในตัวแต่ว่ามันไม่ใช่ของงมงายนะต้องบอกอย่างนี้นะถ้าคุณสวดก็คือคุณการสวดบูชาพระพุทธเจ้าโดยผ่านมาอุ้มดวงคุณนะครับยันตรงนี้อิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยเป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะครับเป็นตัวย่อของยันไม่ใช่งมงายนะครับแล้วก็จะมีคาถาพระพุทธเจ้า16องค์นะครับนะ ก็ล้อมรอบอีกทีหนึ่งนะครับนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงช่องว่างตรงเนี้ยนะครับ4 4 4 4เป็น16นะครับ นะทีนี้เนี่ย ยึกๆข้างรอบตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นเครื่องหมายอุณาโลมนะครับอุณาโลมยึกๆเนี่ยล้อมรอบอยู่เนี่ยนะครับ16จุด นะครับแล้วก็จะมี ยัน ล้อมรอบอีกทีหนึ่งนั่นคือเป็นอิติปิโส8ทิศนะครับตั้งแต่อิราชาคตารสาติหังจโตโรตินังติสัมรโลกุสัตพุทธยาวไปนะจนครบ8ทิศนะครับรอบชะตาของเราอีกทีหนึ่งนะครับลืมบอกว่าข้างล่างเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณไปซื้อหรือไปบูชาที่ใดเนี่ย นะครับคุณต้องดูให้ดีนะครับว่าเขาคำนวณให้คุณจะถูกหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้แอปคำนวณ นะครับบางคน ก็ อาจจะคำนวณจะถูกไม่ถูกก็ต้องดูเขาด้วยนะครับนะแต่ว่าในดวงวิชัยสงครามในครั้งนี้นะครับที่ผมคำนวณเนี่ยผมใช้มือเขียนด้วยแล้วก็คำนวณเอง นะครับนะส่วนใหญ่คนเรียนรู้โหราศาสตร์เนี่ยเขาจะไม่เรียนภาคคำนวณนะสมัยเนี้ย คือเขาไม่ได้ศึกษาจริงเขามาศึกษาแป๊บเดียวจากดาวจร นะครับ แล้วก็ถ่ายแค่นั้นนะครับเขาไม่ได้ศึกษาถึงภาคคำนวณถ้าเรียนรู้ตรงนั้นนะมันเรียนรู้นาน ทำให้หากินช้านะครับเขาก็เลยไปเรียนกันนะครับมันต้องเรียนหลายปีอะนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมต้องบอกผมศึกษาในเด็กนะครับผมศึกษาทั้งภาคคำนวณภาคทฤษฎีทุกอย่างนะครับอันนี้คำนวณเองนะมีตัวเลขต่างๆนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มีหลักอินทพาสบาทจันทร์คือหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะถึงจะเขียนได้ คนที่เข้าใจความหมายของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงถึงจะเขียนดวงวิชัยสงครามแบบนี้ออกมาได้นะครับนะก็คือต้องหาคนที่คุณเชื่อมั่นในตัวเขาจริงๆนะเขียนให้นะครับแล้วก็จะมีบอกเลยในชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับวันอะไรนะครับข้างล่างเนี่ยขอปิดนะเพราะเป็นชื่อเขาเนี่ยจะเห็นนะครับ ลัคนาสถิตอะไรประกอบด้วยภูมิปโลฤกษ์หรือฤกษ์อะไรนะครับตามสุริยคติเป็นวันอะไรจันทรคติเป็นวันอะไรนะครับตรงกับแรมกี่ค่ำเดือนอะไรปีอะไรนะครับ จอสออะไรนะมีหมดนะครับแล้วก็จะใส่เครื่องหมายอนุอุณาโลมอีก9จุดนะครับเป็นเลข9เพราะเป็นเลขพระเกศนะครับเพื่อ ทำให้ยันขังขึ้นนะครับ อุณาโลมคืออะไรอุณาโลมที่คุณเห็นทั่วไปเห็นไหมเขาเรียกว่าอุณาโลมที่เป็นยอดของยันอ่ะ อุณาโลมคือจุดสุดยอดของยันเป็นยันโบราณเป็นยันยุคกำเนิดโลกเป็นต้นตอของยันทั้งหลายเป็นยันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นยันมาพร้อมกับกำเนิดมนุษย์นะครับนี่คือเครื่องหมายอุณาโลมที่เป็นยึกๆเนี่ย นะครับเหมือนกดหอยในที่คุณเห็นเนี่ยทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าอุณาโลมเป็นจุดสุดยอดของยันผมศึกษาจากงานวิจัยมาหมดแล้วแหละนะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณอย่าจะไปเชื่อใครนะฉะนั้นท่านใดที่สนใจก็ลองสอบถามแอดมินผมเข้าไปดูนะครับ